วัสดีครับวันนี้เราอยู่กันที่จังหวัดลำปางครับพาไปเที่ยวที่ลำปางครับผมสวัสดีครับพี่กุล
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่น้ำตกแจ้ซ้อน แต่ว่าโซนที่เราอยู่คือโซนของน้ำพุร้อนนะคะ โซนนี้เราจะต้มไข่ค่ะ ก็เกือบ สิบหก นาทีแล้ว อุณหภูมิตรงนี้มันคือ เจ็ดสิบสี่จุดสี่ ใช้เวลาต้มไข่อยู่ที่ สิบหก นาที ก็วางลงไปเลยนะคะ พอครบเวลา สิบหก นาที สังเกตดูดีๆค่ะ มันมีปุดปุดปุดขึ้นมา เห็นไหม เนี่ยเนี่ย มันเป็นสายน้ำแร่ค่ะ เป็นน้ำพุร้อน ต้มไข่เขาบอกว่าไข่แดงมันจะสุก แต่ไข่ขาวมันยังไม่สุกเป็นน้ำอยู่ ครบเวลาแล้วนะคะมาดูกัน
โอเคครับขึ้นมาได้เลยครับ ลองมาชิมดูครับรสชาติจะเป็นยังไง
ร้อนจีเลยค่ะคุณ
ร้อนไหมร้อนไหม
ร้อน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 นี่ค่ะ ไข่ ดูดูเวลากินนะอย่า
อ่า
กระแทกตรงกลางไม่ได้ไม่
เราต้องแกะทั้งหมดไหมหรือว่าแกะบางส่วน
ไม่ไม่เพราะว่าข้างใน ข้างในมันแบบมีกุกกุกกุกเพราะไข่แดงมัน
อืมอืมลอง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 
สุกเป็นก้อน แล้วมาแกะกันค่ะ
ไหนดูสิครับดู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  มาลุ้นครับว่าจะสุกไหม
นี่เปิดมาแล้วนะคะ
อ่าดูครับดู ไข่ขาวฉ่ำๆเลยใช่ไหมครับนี่
เปิดมาแล้วนะคะ ใช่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  นี่ไงเห็นไหมมันตุ้งดุงดุงดุง
อืม
มากินดูสิ
รสชาติรสชาติรสชาติ
มันเค็มๆหวานๆนะคะ
เหมือนไข่บ้านเราไหมเหมือนต้มบ้านเราไหม
ก็ไข่ก็ไข่ต้มแต่ว่ามันพิเศษคือมันหอมค่ะหอมอะไรคะหอมโปรตีนไข่
แล้วไข่แดงไข่แดงสุกไหมพี่คุณ
ไข่แดงเดี๋ยวนะเดี๋ยวดูต่อไป อือหือ
ดูดูดูไข่แดงไข่แดงเป็นยางมะตูมไหมครับแบบนี้
ไข่แดงเป็นก้อน ไม่ไม่ไม่ไข่สุกค่ะ
อืม
ไข่สุกเป็นก้อนกลมค่ะ นี่ไงนี่ไงอีกทีอีกที
เอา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  อืม
อื
รสชาติรสชาติรสชาติเยี่ยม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 
ม อร่อยอร่อย
เยี่ยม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  ใช้ได้ใช้ได้
หนาว
แนะนำแนะนำสถานที่หน่อยครับพี่กุลผมว่าใครอยากจะมาเที่ยว
อยู่ที่ อุทยานแห่งชาติแจ้ซ้อนนะคะ ตอนนี้ก็อยู่จังหวัดลำปางค่ะ เข้ามาจากห่างจากเมืองก็ประมาณสักเจ็ดสิบโลกลมๆเลขกลมๆเจ็ดสิบกับแปดสิบโลค่ะ ให้ดูอีกทีไข่แดง
ไข่แดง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 
ใครมาก็ทักคุณบ้างนะ
โอเค
โอเคอร่อยค่ะ
เราเปิดที่นี่เปิดทุกวันไหมครับ
เปิดทุกวันค่ะ
มีค่าใช้จ่ายไหม
ค่าเข้าก็ตามค่าใช้จ่ายของอุทยานค่ะ คนละสามสิบบาทลด ลดก็หนึ่งร้อยบาท ส่วนถ้าจะมาแช่น้ำร้อนออนเซ็นก็เป็นห้องส่วนตัวเลยค่ะ
อืม
คนละห้าสิบบาท
โอ้ยก็ไม่แพงนะครับนะผู้สูงอายุมาได้ไหมครับพี่กุล
มาได้ผู้สูงอายุได้ฟรีเลยนะคะ
ฟรีใช่ไหมครับ
ไม่ต้องเสียค่าผ่าน
หกสิบปีขึ้นไปใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
โอ้เยี่ยมเลยครับขอบคุณพี่กุลมากครับผมบ๊ายบาย
แจ้งไว้ เจอกันนะคะ บ๊ายบายค่ะ